สวัสดีครับ มาตามกันต่อครับกับสูตร ดับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ของรัฐบาลไทยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เลขที่ไม่น่าจะลงทุน คือเลขดับ 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 66 ครับ มาดูสูตรครับ นำผลที่ออกงวดแล้วมาตั้ง งวดที่แล้ว 990 เอา 90 มาตั้ง แล้วก็บวกกัน 0 บวก 9 ได้ 9 9 บวก 9 ได้ 8 9 บวก 8 ได้ 7 7 บวก 9 ได้ 6 ได้ 3 ได้ 0 ได้ 3 ได้ 6 ได้ 9 ได้ 2 ได้ 1 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 ได้ 4 ได้ 7 ได้ 0 ได้ 7 ได้ 4 ได้ 1 ได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 อันนี้คือดับ 2 ตัวบนนะครับ งวดนี้ครับ 90 8 7 6 3 0 3 6 9 2 1 0 1 2 3 4 7 0 7 4 1 8 คือดับ 2 ตัวบนครับ ต่อไปเป็นดับ 2 ตัวล่าง ก็ทำเหมือนกัน เอา 14 มาตั้ง ผลที่ออกงวดแล้ว บวกกัน 5 6 1 6 7 8 5 2 7 2 9 6 5 4 9 4 3 2 5 8 3 8 1 4 ดับ 2 ตัวล่าง 1 4 5 6 1 6 7 8 5 2 7 2 9 6 5 4 9 4 3 2 5 8 3 1 1 4 นี่คือดับ 2 ตัวล่าง ดับขาดบน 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 ดับขาดบนให้ไปที่ 5 ครับ ดับขาดบน 5 5 กับ 3 ครับ ดับขาดบน 5 กับ 3 ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 12 ปี 66 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ